พูดถึงงานวันนี้หน่อยนิดนึงค่ะเป็น
โอ้ยดีใจมากนะคะ อย่างแรกต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
เอ่อสื่อมวลชนทุกคนเลยพี่ๆน้องๆกันในวงการเนาะเพราะว่าอย่างที่ทราบคือก่อนที่จะมาเอ่อเป็นดีเจหรือว่ามามาทำหน้าที่ต่างๆในวงการบันเทิงเนี่ยก็เป็นเอ่อนักข่าววงการบันเทิงมาก่อน แล้วก็ดีใจมากวันนี้เนี่ยก็ทุกคนก็ยังยังรักบุ๊คโกะเหมือนเดิม แล้วก็ให้การตอบรับดีมากก็ต้องขอบคุณก่อนเลยอันดับแรกนะคะ วันนี้ก็ดีใจก็นี่ก็คือ Pocket Book เล่มแรกของบุ๊คโกะคือแซ่บเวอร์ by Dj บุ๊คโกะนะคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะหนังสือเล่มนี้
ข้างในแซ่บมากก็คือจะแบ่งเป็นสอง part นะคะ part แรกเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่ขำๆเกี่ยวกับเอ่อชีวิตบุ๊คโกะตั้งแต่เด็ก ๆ เลยที่ไม่เคยไปออกรายการแล้วเล่าที่ไหนมา ในนี้จะมี ที่ไม่เคยไปเล่าจริง ๆ มาใส่ในนี้ คืออ่านแล้วก็จะขำๆบางทีก็อาจจะแบบอุ้ยมีดราม่าแบบนี้ด้วยเหรอชีวิตบุ๊คโกะอะไรเงี้ยซึ่งมันมีจริง ๆนะคะในนี้อยู่ในนี้เลย part ที่สองก็จะเป็นเมนูง่ายๆ ยี่สิบห้า เมนูที่ทำทานเองที่คอนโดก็ได้ที่บ้านก็ได้ที่หอก็ได้ เหมาะกับพวกเราวัยรุ่นครอบครัวแบบโอ๊ยทุกคนซื้ออ่านได้หมดเลยค่ะ
หลาย
ยี่สิบห้า เมนูลดลดทั้งนั้น
หลายคนเหมือนจะไม่ค่อยรู้นะคะว่าพี่บุ๊คโกะนี่เก่งในเรื่องของการทำอาหารด้วยจริงๆนี่ซุ่มมานานหรือยังคะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกเลยว่าทำอาหารเก่งมาตั้งแต่เด็กๆแล้วไม่ได้ว่าตัวเองแบบเฮ้ยมาอวดอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นคนที่ชอบกินดูจากหุ่น ดูจากหุ่นนะคะ ชอบทานชอบกินก็เลยมาทำเองพอทำเองแล้วให้เพื่อนชิมเพื่อนบอกอร่อย เราก็อยากทำไปเรื่อยพอทำได้เรื่อยๆเสร็จรู้สึกว่าเขาไปออกรายการนู้นรายการนี้เขาก็ถามว่าทำไมถึงไม่เอาที่เราไปทำมาออกเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กล่ะอ่าพอวันหนึ่งรู้สึกว่าเออ จริง ๆ แล้วเราก็มีเมนูเยอะแยะเลยเนาะน่าจะลองมาทำเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กดูเล่มนี้ ก็เลยเออ ตัดสินใจทำสักระยะหนึ่งจนแบบว่าออกมาเป็นเล่มมีเล่มแรกแซ่บเวอร์ by Dj บุ๊คโกะแล้วก็ดีใจมากเลยที่แบบว่าวันนี้ก็ ถึงเวลาที่แบบคลอดแล้วเล่มแรกแบบนี้ค่ะเออ
เท่าที่อ่านรู้สึกว่าแต่ละเมนูนี้ก็ทำได้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะพี่บุ๊คโกะ
ง่ายๆเลยเมนูแต่ละเมนูเนี่ยเราเตรียมอุปกรณ์ง่ายๆ แล้วก็ทำทานเองได้ที่คอนโดที่หอที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยทำกินกับเพื่อนแล้วบอกกันเลยนะ ยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าแบบชอบจัดปาร์ตี้กันนะที่ห้องที่บ้านนะอืมเป๊ะ บอกเมนูไปรับรองว่าคนมันแน่นเลยอ่ะเออ
เห็นเมนูหลายอย่างนี่แบบดูแปลกๆดูแบบเออไม่เหมือนแบบปกติที่เคยเห็นทั้งนั้นนี่คิดเองหมดเลยหรือเปล่า
มันเป็นฟิวชั่นที่เราเออมาบวกผสมผสาน mix and match กันนะคะ ก็อย่างบางทีเนี่ยเราอยากเออทานอะไรแซ่บๆ อย่างเช่นว่าเออเขียวหวานปลาหมึกยัดไส้น้ำคลุกคลิกเนี่ยบุโกะชอบทานเขียวหวานอยู่แล้วแล้วทำเขียวหวานเป็นอยู่แล้วนะคะ แต่บางคนไม่ทานไก่ บางคนไม่ทานเนื้อบางคนไม่ทานหมู เราก็เลยเอาปลาหมึกเนี่ยมายัดไส้
ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นปลาหมึกเขียวหวาน ถ้าเกิดน้ำเยอะก็ไม่อร่อยทำเป็นน้ำคลุกคลิกทานกับข้าวอร่อยอร่อยแล้วเป็นแบบเวลาที่แบบเชิญใครมาบอกไม่เดี๋ยวมีเมนูนี้มากันเต็มเลยอ่ะอย่างเช่นแบบว่าแซลมอนจี๊ดจ๊าดอย่างเงี้ยเราก็เคยทานแต่พวกน้ำตกหมูน้ำตกเนื้อนู่นนี่นะแต่เอาแซลมอนมาทำเป็นแบบ กริลย่างเล็กๆทอดบางๆเลยว่าเป็นก้อนๆนะแล้วก็เอาน้ำเหมือนแบบน้ำแบบว่าน้ำตกเอามาราด มันก็จะแซ่บอีกแบบนึงที่สำคัญไม่อ้วนด้วย
ค่ะอีกอีกหนึ่งสิ่งที่แซ่บเหมือนกันมีเปิดดูแล้ว
เออ
รูปข้างในนี่โอ้โหแซ่บมาก
แซ่บมาก
อันนี้ค่อนข้างที่จะบอกเอ่อทีมงานทุกๆคนนะคะ บอกว่าเราอยากได้ยังไงเรามานั่งคุยกันก่อนเพราะว่าบุ๊คโกะบอกว่าบุ๊คโกะชอบความสดใส
ค่ะ
แบบเกาหลีแบบแบ๊วๆแบบ안녕하세요อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่า เรียกทีมมาคุยกัน ข้างในก็จะเป็นเสื้อผ้า
พี่ก็เปิดหน่อยเปิดหน่อยนี
นี่อย่างเช่น
่
เสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เป๊ะมากนะ อ่า
แล้วก็ลารวมถึงการจัดจงจัดจานเนี่ยก็จะแบบอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
เราก็ พยายามหา location ที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราคือแบบเจ้าหญิงไงเราชอบแบบดู Coffee Prince เราชอบดูนู่นนี่เราก็เอ๊ะอยากเป็นเจ้าหญิงในครัว ในรั้วทหารแต่ว่าแบบมาหวานๆได้ไงมุมนึงที่เราอยู่ข้างนอกอาจจะไม่มีใครรู้คิดว่าเราแบบโอ้โหเป็นคนที่แบบแรงๆจัดจ้านฉะฉานแบบนู่นนี่นั่น แต่จริงๆแล้วมีมุมที่แบบว่าทำอาหารน่ารักน่ารัก เห็นไหมคะ ก็เอามาใส่ในนี้แต่ละเมนูก็น่าทานด้วย แล้วก็
อ่านง่ายด้วยเนาะ
รูปเริ่มง่ายแน่นอนคือ ไม่ใช้ภาษาแบบยากเลยเป็นภาษาของเรากันเองนี่แหละค่ะอ่านกันเข้าใจแล้วก็รูปก็สวยใสเข้าไปแล้วแล้วอมยิ้มแน่บุ๊กก็มั่นใจแล้วคิดว่าอย่างนั้นแน่นอนค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้ฝากหน่อยค่ะมีจำหน่ายที่ไหนราคาเท่าไหร่บ้างคะพี่บุ๊คคะ
ตอนนี้นะคะก็วางจำหน่ายแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวันที่ สามสิบ มีนานะคะ ก็คือแซ่บเวอร์ by Dj บุ๊คโกะ ไปเลยที่ บี ทู เอส ทุกสาขามีวางจำหน่ายแล้ว แล้วก็ร้านหนังสือใกล้บ้านคุณวางแล้วนะคะ ราคาเบาๆมาก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท คุณจะไม่ผิดหวังเลยเพราะข้างในนี้นะคะ เป็นกระดาษอย่างดี สีสันสดใสอ่านแล้วสบายตาและที่สำคัญคือ เวลาเครียดๆอ่ะรถติดหรือว่าอะไรที่แบบไปต่างจังหวัดหรือว่าเราเครียดๆหยิบขึ้นมาอ่านขำไงแค่เปิดมาเจอหน้าฉันก็ขำแล้วไง พออ่านเนื้อความไปก็โอ๊ยตายแล้วขำพอหิวหิวๆไปแบบต่างจังหวงจังหวัดไปปาร์ตี้ จะทำอะไรเลี้ยงเพื่อนดีนะ หยิบเล่มนี้ขึ้นมาดูเมนูฟิวชั่นข้างในนี้ ยี่สิบห้า เมนู เชื่อว่าต้องโดนใจใครสักเมนูหนึ่งแล้วนำกลับไปทำกัน แล้วก็ไปหาซื้อกันเป็นเจ้าของยังไงบุ๊คโกะก็ฝากสำหรับพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มแรกของบุ๊คโกะด้วยนะคะแซ่บเวอร์ by Dj บุ๊คโกะค่ะ